สุขสันต์วันจันทร์ค่ะเพื่อนๆที่รักทุกทุกท่านนะคะ สายนี้ไม่ใช่เช้านี้นะคะ สายนี้นะที่เยอรมนีก็ประมาณ 10 หรือว่า 11 โมงกว่าๆนะ 10 โมงหรือ10ถึง 10 โมงประมาณ 10 โมง 11 โมงนี่แหละ นี่แก้วไม่ได้ดูนาฬิกาเนาะ วันนี้ไม่ได้เรียนนะคะ วันจันทร์แล้วก็หยุดไปอีกหนึ่งอาทิตย์เนาะจะไปเปิดเรียนอีกทีก็ วันอังคารที่ 12 ตุลาคมนะคะ วันนี้ก็ได้ทำความสะอาดบ้านเนาะ ทำเป็นห้องๆไปเนาะ วันนี้ทำความสะอาดห้องรับแขกหรือว่า Wohnzimmer นะคะ นี่นะคะจะให้ดูบรรยากาศนอกหน้าต่างเนาะ ส่วนตัวยายแก้วชอบดอกไม้เนาะดอกไม้ชอบดอกไม้เป็นชีวิตจิตใจ ก็ได้ไปเด็ดดอกไม้ที่ในสวนมาปักแกกันนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ดอกไม้ จริงๆแล้วดอกไม้ช่อนี้ต้นนี้หรือว่ากอนี้ในทุกๆปียายแก้วก็จะกลับเมืองไทยเนาะ ถ้าดอกไม้บานก็หมายถึงว่ายายแก้วต้องได้กลับเมืองไทย แต่ปีนี้มีโควิด ยายแก้วก็ไม่ได้กลับนะคะ2 ตุลาแล้วนะคะ2ตุลาแล้วหรือว่า ปีกว่าๆเนาะบรรจบครบรอบอีกรอบหนึ่ง2ตุลาแล้วคือมาบรรจบที่มีโควิดยายแก้วก็ไม่ได้กลับเมืองไทยเนาะ ยายผาก็รอไปนะคะหลานๆก็รอไปให้เรากลับแต่ เราก็กลับไม่ได้เนาะเพราะว่า ประเทศยังไม่เปิดเนาะ แล้วอีกอย่างค่าใช้จ่ายในการกักตัวก็มีราคาสูงแล้วก็ การเดินทางก็ไม่สะดวกเนาะเพราะยายแก้วต้อง หิ้วป้าป่าไปด้วยเนาะ เราก็มีคนสูงวัยไปด้วยแล้วก็ เราก็ต้องระมัดระวังในการเดินทางก็สรุปแล้วคือไม่ได้เดินทางเนาะ ก็อยู่เยอรมันยาวไปค่ะคิดว่าปีหน้าคงจะได้กลับเนาะ ก็ให้ดูดอกไม้สวยๆไปก่อนนะคะแล้วก็วิวธรรมชาตินอกหน้าต่างเนาะ นอกหน้าต่างวันจันทร์เนาะ ถ้าเปิดเทอมก็ไม่ได้มีเวลามา ทำคลิปแบบนี้นะคะต้องเรียนปีนี้ต้องเรียนปีนี้ปีหน้าต้องเรียนให้จบเพราะว่าโดนหมายหัวจากทางAusländer นะคะ เขาบอกว่าเธอต้องสอบ BI ให้ผ่าน ก็ยายแก้วไปทำวีซ่ามาเขาต่อวีซ่าให้6เดือนเขารอให้ยายแก้วจบ B1 นะคะ ถ้าไม่จบก็ต่อให้เรื่อยๆเนาะยายแก้วก็ต้อง ขยัน ขยันเรียนขยันเรียนนะคะ ก็เรียนประมาณ 300 ชั่วโมงเนาะก็ประมาณ6 เดือนหรือครึ่งปีนั่นแหละยายแก้วก็จะได้สอบเนาะ ก็ต้อง จริงๆแล้วสอบก็สอบได้แหละ แต่ยายแก้วไม่มั่นใจก็ต้องต่ออีก 6 เดือนเนาะ เพื่อ B1 เพื่อความฝันอัน ไกลโพ้นนะคะ ต้องทำให้สำเร็จเนาะ ทุกคนก็ต้องมีเป้าหมายในชีวิตเหมือนกันทุกคนนั่นแหละเนาะ เราก็ต้องสู้สู้กันไปเนาะ คลิปนี้ก็โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ